อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้ได้เข้ามาลงของเนี่ยพี่น้องเลย นี่ครับ ต่อต่อคันนี้ครับ นี่แหละพี่น้อง ลงไม้ครับ เอาไปบดนี่เด้อพี่น้อง นี่ครับ เป็นถังไซโลเนี่ยครับ เอาไปบด เป็น เป็นไม้ฟืนนะพี่น้องเอ้ยไม้ฟืนนี่เขาจะคีบ เขาจะคีบใส่ล่างนะครับ คีบใส่ล่างแล้วก็ นี่ครับ เข้าไปในเครื่องบดนะครับ คันหนึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับพี่น้อง อันนี้รถรถเมืองเลยครับ บริษัทไฟชนกพี่น้องเลย อันนี้ ไอของผมครับรอคิวลงนะครับ สภาพหน้างานวันนี้ ได้เข้ารอบดึกพี่น้องเลย เนี่ยครับ เป็นมือคีบเนี่ยครับ คีบขึ้นล่างอ่ะพี่น้อง คีบขึ้นล่างแล้วก็ มันจะไปซับ ไปซับเป็น เป็นชิ้นละเอียดเลยนะครับ จะมีสองสองสามล่างนะครับสองสามเคนครับมือนี่จะมีสามเคนนะครับ หลังทัดกันไปอีกก็มีเคนหนึ่งเนี่ยครับข้างหลัง นี่ครับ สภาพหน้างานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง เก็บภาพไม่เบิ่งครับ อ่าคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ